บ่ มื้อฮือละคนเวียดเมือเวียดเลย
เอ้า
เออ เมือเวียด
กลับไปทำไมอีก
เมือเวียดแล้ว นี่
ไปไหว้อะไร
เออ ไหว้
ไปไหว้แบบ
ไหว้ละ 2-3 มื้อแล้วก็มา
โอ้ เอา กลับวันไหน กลับวันไหน เดี๋ยวบอกพี่ก่อน วันนี้วันพฤหัส วันที่
มื้อนี้วันเก้าอะ วัน 10 อะ
วันนี้วันที่ 6
3 มื้อแล้ว
โอ้ กะว่าออกวารินเสร็จ ตลาดวารินเสร็จก็กลับเลย
โอ้ บ่เมือหมด ก็มีคนก็ซื้อ
โอ้ กลับอยู่ กลับครึ่งหนึ่ง
เออ
เอามานี่ เดี๋ยว
คนซื้อก็มี คนเมือเวียดก็มี
โอ้ คนซื้อก็มี คนกลับก็มี เดี๋ยว จะซื้อนี่ กันทรลักษ์นี่เข้าอยู่ใช่ไหม พรุ่งนี้ไปกันทรลักษ์ไหม ช่วงบ่าย
เออ กันทรลักษ์
แล้วก็เข้าอำเภอวารินนะ
เออ วาริน
แล้วก็จะกลับ 3 วัน แล้ววันพฤหัสนี่ พฤหัสหน้านี่มาทันไหม มานี่ไหม
ว่า 3 มื้อ 4 มื้อแล้วก็มานะ
โอ้ น่าจะทันหน่อยเนาะ 50-50 อ่ะ พอเข้าใจพี่น้อง พอเข้าใจ
อ้ายน้องบ่เมือนะ
โอ้ ไม่กลับใช่ไหม โอเค โอเค ดีมาก ดีดี <laughs> ขอบใจมาก
อันนะครับ เมื่อกี้ผมให้ชมนะครับ เป็น ผมถามนะครับ เวียดนามนะครับ เพิ่นก็บอกว่า มื้อนี้ผมอัดคลิปเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ผมก็บ่ได้เข้าวารินนะครับ ซึ่งนานพอสมควรแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 นี่เข้าวารินเสร็จก็จะพากันกลับนะครับ กลับครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องผมคนเมื่อกี้นะครับ ผมสัมภาษณ์ก็ไม่ได้กลับนะครับ ไม่ได้กลับ ซึ่งอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนครึ่งหนึ่งที่อยู่ไทยนะครับนะ ซื้อต่อนะครับ นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็กลับพี่น้อง บ่ฮู้ว่ากลับไปไหว้หยังสักอย่างนะครับ ไปไหว้เป็นวันสำคัญ ช่วงสำคัญหยังของทางเพิ่นประมาณนั้นนะครับนะ ซึ่งกลับประมาณ 3-4 วันนะครับ ฟังจากปากพี่น้อง 3-4 วัน นั่นก็คือเสร็จจากวารินวันที่ 9 แล้วนะครับ ก็กลับวันที่ 10 วันจันทร์ 11 วันอังคาร 12 วันพุธนะครับ ซึ่งวันที่ 4 ก็เป็น 13 วันพฤหัสนะครับนะ บ่รู้ว่าจะมาทันหรือบ่มาทันนะครับ แต่ผมก็ดีใจนะครับ ดีใจที่น้องคนเมื่อกี้อยู่ เพราะหยังฮู้บ่พี่น้องนะ ผมก็ดีใจแทนพี่แทนน้องคือกันนะครับนะ เพราะว่าคนเมื่อกี้นั่นซื้อเก่งซื้อเยอะกว่าหมู่นะครับนะ แต่ละนัดเพิ่นก็ <coughs> ขออภัยนะครับ แต่ละนัดเพิ่นซื้อประมาณ 120 ถึง 150 เนาะครับเนาะ แต่ที่นี่คนซื้อเพิ่นน่ะมีประมาณ 6 บวก 8 14 คนนะครับนะ วันพฤหัสว่าหั่นผมนับได้ 14 คนที่มารถตู้นะครับนะ แล่นสองเที่ยว รถตู้สองคันนะครับนะ รถตู้สองคันพี่น้องนะครับนะ รถตู้สองคัน 14 คน ก็ถืก คนเมื่อกี้ซื้อประมาณนัดละ 15 ตัวนะครับ เพิ่นซื้อผู้เดียวนะครับ 15 ถึง 20 แหละครับ นอกนั้นก็ซื้อคนละสี่ตัวห้าตัวนะครับนะ ซึ่งเพิ่นก็ซื้อซอยกันนะครับนะ ซื้อซอยกันนะ ซื้อให้นายห้างนายทุนใหญ่เพิ่นนะครับนะ นั่นแหละครับ คนที่ซื้อเก่งซื้อเยอะยังอยู่อยู่พี่น้องนะ ยังดี ยังได้ซื้อขายกันนะครับนะ สำหรับวันพฤหัสนะครับ ส้มป่อยน้อยนะครับนะ งัวอ้วน งัวอ้วน แล้วก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันเสาร์ก็ช่วงบ่ายก็เป็นกันทรลักษ์นะครับ วันอาทิตย์ก็อำเภอวารินคือเก่านะครับ แล้วก็มีเล่เด้อพี่น้องเด้อ เล่อ้วนๆ เล่อ้วนๆ นี่ เวียดนามเหมือนกันพี่น้องนะ เวียดนาม เจ้านี่เพิ่นซื้อเองนะครับ ซื้อเองประมาณ 40-50 ตัวนะครับนะ เพิ่นเล่อ้วนๆ นะพี่น้องนะ เล่อ้วนๆ หรือบ่ได้อ้วนแฮงก็ได้ แต่ผมอาจจะเฮ็ดคลิปต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ บ่ต้องอ้วนแฮงก็ได้ ขอให้เป็นเล่นะครับนะ เพิ่นซื้อหมดนะครับนะ เล่นะครับ เล่แล้ว แล้วก็มาพูดถึงงัวอ้วนบ้างนะครับ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะพูดถึงเวียดนามเป็นหลัก <coughs> งัวอ้วนท้ายต้องเต็มๆ พี่น้อง ถ้าท้ายบ่เต็มนี่เพิ่นบ่เอา เอาก็ซื้อถูกนะครับนะ ถ้าอ้วนๆ เพิ่นก็ให้ราคาดีอยู่นะครับนะ ก็ให้ราคาบ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่หยังนะครับ สำหรับอ้วนดากเต็มๆ แต่ดากแหลมๆ นี่ ส่วนมากกะ ถ้าบ่ได้อีหลีเพิ่นก็เอาอยู่พี่น้องนะ ถ้าบ่ได้งัวอีหลี ซื้อบ่ได้อีหลีเพิ่นก็ซื้ออยู่นะครับนะ คันดากบ่เต็มนะครับ ส่วนกัมพูชายังให้ราคาดีกว่าเวียดอยู่นะครับ เพราะว่าผมกับอ้ายเอางัวอ้วนเข้าขายนะครับ นั่นนะครับ เวียดนามมาก็ให้แต่ 20,000 20,000 20,000 นะครับนะ งัวอ้วนนะครับ สูงก็ประมาณ 145 ถึง 150 อยู่พี่น้อง งัวกับติดลูกกระทบพุ้นนะครับนะ แต่ดากบ่ได้ใหญ่ บ่ได้อ้วนแฮงนะครับ หน้าดากออกสิแหลมๆ จักหน่อยนะครับ แต่ก็ให้ 20,000 เบิด แต่ขายให้กัมพูชานะครับ กัมพูชาให้ 21,000 บาทนะครับนะ กัมพูชาให้ 21,000 บาท หนึ่งแพงกว่าเวียดอยู่นะครับนะ ก็เป็นไปได้ก็ขายให้กัมพูชาพี่น้อง ขายให้สระแก้วพี่น้องนะ กัมพูชา ขายให้สระแก้ว เพิ่นมาทางสระแก้วพี่น้องนะ มารถกระบะแล้วก็มีต่อพ่วงนะครับ สองคันนะครับนะ ซึ่งเพิ่นซื้อบ่เยอะดอกพี่น้อง 10 กว่าตัว 20 ตัว สองเจ้าก็ประมาณ 40 50 นี่แหละนะครับนะ 30 ถึง 50 นั่นแหละครับนะ แต่พูดถึงว่าได้ราคาดีนะครับนะ ขอให้อ้วนๆ นะครับ อ้วนๆ เพิ่นมักนะครับ อ้วนๆ เพิ่นมัก เข้าตลาดกะ โอ้ พบปัญหาหลายอย่างนะครับ พบปัญหาหลายอย่าง กะเอาก็ที่เท่าที่เว้าได้นะครับ เว้าบ่ได้ก็บ่ค่อยมีผลกระทบต่อพ่อค้า ต่อนายฮ้อย หรือต่อทางตลาด ผมก็สิบ่คุยกันแล้วกันนะครับ ผมก็สิวิเคราะห์นะครับ พิจารณาเบิ่ง เว้าอันใดที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ เว้าอันใดที่เป็นประโยชน์ <coughs> ขออภัยอีกเทื่อครับ งัวใดขายได้ งัวใดขายบ่ได้ดีกว่านะครับเนาะ นะครับ เอาที่เป็นประโยชน์นะครับ ผู้เข้ามารับชมรับฟังจะได้เป็นช่องทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการเลี้ยง ในการซื้อขายดีกว่าเนาะนะครับ งัวอ้วน โอ้ ผมกับอ้ายเอางัว ขายงัวซอยอ้ายแหละครับนะ พากันคุยกันนะครับนะ งัวผู้ดีกว่าพี่น้องนะ งัวผู้ดีกว่า ตัวแม่นี่ เล่นี่ คันเล่นี่ เล่นี่กะ คันเล่สาวนี่บ่ได้ขายพี่น้องนะ เพราะว่างัวโค้งๆ แน่นี่เขาซื้อไปขุนนะครับ ขุนขึ้นยากพี่น้อง ขุนขึ้นยาก เขาสิเน้นเอาแยกลูกนะครับนะ เขาสิเน้นเอาแยกลูกนะครับ สำหรับชาโลเล่นะครับนะ งัวแบบนี้นายฮ้อยนายห้างไทยก็บ่ซื้อนะครับนะ เขาสิเน้นเอาเป็นแยกลูก เพราะว่าเวลาขุนแล้วมันขึ้นเร็วกว่านะครับ งัวแยกลูกจะขุนขึ้นเร็วกว่านะครับนะ งัวสาวขุนขึ้นช้านะครับนะ เสียเวลานะครับ นี่สำหรับงัวโค้งนะครับนะ สำหรับงัวโค้งเดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเรื่องไอ้งัวสาวงัวแยกลูกนะครับนะ ท้ายคลิปเลยพี่น้อง เดี๋ยวข้อมูลหลายอยู่ดอกนะครับนะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ